บางทีบางครั้งเราก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ กับคุณงามความดีที่เราได้กระทำบำเพ็ญมา เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่าความดีทั้งหลายนั้นมีทั้งให้ทั้งความสุขให้ทั้งความรู้สึกเฉยๆ ให้ทั้งความรู้สึกเสียใจให้ทั้งความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะคุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญกัน นั้นเราจะได้เห็นได้ว่า ความดีอะไร อะไรบ้างที่เราทำแล้วรู้สึกมีความสุขความดีอะไรบ้างที่ทำแล้วรู้สึกเฉยๆถ้าเราได้ไม่ได้ทบทวนถ้าเราไม่ได้ ใคร่ครวญ หาที่มาที่ไป ของความดีทั้งหลายที่เราได้กระทำ มาตั้งแต่ที่เราจำความได้ ความดีที่จะนำความสุขมาให้กับใจเราก็คือความดีที่เราไม่ได้หวังผลอะไร ความดีที่เราให้ ก็คือให้นั่นเองไม่ได้หวังผลอะไรมาเป็นผลตอบแทนก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขใจความดีที่เราทำไม่ได้หวัง อะไร เป็นที่หมาย ความดีที่เราทำก็คือ มีความพอใจที่จะทำ เรามีความพอใจในทำในการทำความดี สิ่งที่ได้รับก็คือความรู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อะไร ก็เพราะว่าเราทำด้วยความพอใจของเรา แต่ความดีอันใดที่เราทำแล้วรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ทำความดีแล้วรู้สึกเสียใจ ก็เพราะว่าความดีเหล่านี้ เรามีความหวังผลเรามีการหวังผล ว่าทำแล้วจะให้เขารู้สึกดีกับเราทำแล้วให้เขาให้ความสำคัญในความดีของเรา พอเราทำความดีลงไปแล้วเขาไม่ให้ความสำคัญกับความดีที่เราได้กระทำ เราก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในความดีที่เราได้กระทำ เราจะได้เห็นว่า ความดีที่ทำแล้วรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกเสียใจก็เพราะว่าเรามีการหวังผล ว่าจะให้เขาได้เห็นคุณงามความดีของเรา ให้เขาชมเราให้เขาพูดถึงความดีของเรา เมื่อเขาไม่ได้ทำตามที่เราตั้งใจ เราก็รู้สึกเสียใจเราก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะฉะนั้นความดี ให้ทั้งความสุขให้ทั้งความทุกข์ ให้ทั้งรู้สึกเฉยๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการกระทำอะไรก็ตาม ถ้าเราให้ความสำคัญในสิ่งนั้นผิดจากความเป็นจริง เราก็ได้รับความทุกข์ การกระทำอะไรที่เรารู้สึก ทำใจของเราให้เป็นไปตามความเป็นจริง เราก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสบายใจ กับสิ่งที่เราได้กระทำลงไป เพราะฉะนั้นคำพูด อะไร ความกระทำอะไรการกระทำอะไร ถ้าเราหวังผล ที่มันควรจะเป็นไปได้ มันก็จะมีความสุข ถ้าการกระทำคำพูดอะไร ที่เราหวังแล้วมันไม่เป็นไปความไม่เป็นไปตามความเป็นจริง มันก็จะเป็นทุกข์นั่นเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้เรานั้นน่ะมี ความหวังไว้เป็นสอง คือหวังไว้เป็นสองทาง หวังว่าจะได้คำชมก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะไม่ได้รับคำชมก็อาจเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เราทำความดีแล้วเราก็ปรารถนา ความปรารถนาของเราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเราปรารถนาเป็นสองไว้ ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นความดีที่เราได้กระทำลงไปแล้วนั้น มันเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านก็ถือว่าเป็นความดีที่เราได้กระทำลงไปแล้ว ส่วนผลที่จะได้รับ เป็นอย่างไร ก็ไม่น่าจะ เสียหายอะไร ก็น่าจะเป็นความดีแล้ว เรามีความพอใจในความปรารถนา ที่มันจะ ได้รับผลมาเป็นอย่างไรก็ได้ เห็นว่าความดีนั้นเมื่อเราทำลงไปแล้ว ก็ย่อมมีคติเป็นสองทาง ก็คือทุกคนอาจจะให้ความสำคัญก็ได้ ทุกคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในความดีนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นความดีอะไรก็ตามทีที่เราได้ ทำก็ขอให้เรานั้นทำด้วยความชอบใจของเรา เราต้องทำด้วยความชอบใจ เราอย่าทำเพราะว่า จะทำให้คนอื่น การทำให้คนอื่นไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นความพอใจของคนอื่นเสมอไป แต่เราทำด้วยความชอบใจของเราความชอบใจในการกระทำคำพูดของเรานั้นจะเป็นที่พอใจคนอื่นหรือไม่เป็นที่พอใจคนอื่นนั้นเราไม่สามารถ ที่จะไปมั่นหมาย ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นจริงได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ ทำความเข้าใจ ว่าสิ่งที่เรา กระทำลงไปแล้วนั้น อาจจะเป็นความพอใจของเขาก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นไปตามความพอใจของเขาก็ได้ เมื่อเรา ทำโดยที่ไม่ได้เบียดเบียน ตนเองและคนอื่น การกระทำคำพูดอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำคำพูดอันนี้ที่ถูกต้องดีงามแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปหวั่นไหวเราจะไม่ควรที่จะไปลังเลสงสัยกับการกระทำคำพูดของเราที่เราได้กระทำไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มั่นใจมั่นคงในคุณงามความดีที่เราได้กระทำบำเพ็ญเพราะในวันนี้ก็ขออานุภาพในคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้พากระทำบำเพ็ญมาแล้วนั้น จงเป็นตบะเป็นเดชะปกป้องคุ้มครองให้เราท่านทั้งหลายมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร